เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆบรรยากาศดีนะครับวิวภูเขาล้อมรอบวิวธรรมชาติเต็มๆกันเลยนะครับ บรรยากาศดีมีผลไม้หลากหลายชนิดด้วยนะครับบรรยากาศเงียบสงบอยู่หน้าโรงเรียนนายร้อยจปรจังหวัดนครนายกนะครับ เอกสารโฉนดพร้อมโอนครับราคา 1,350,000 บาทเท่านั้นนะครับที่ดินเนื้อที่300ตารางวาครับเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการปลูกผักทำสวน หรือสร้างบ้านพักตากอากาศต่างจังหวัดนะครับอยู่ในชุมชนครับที่ดิน อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ อยู่ในแหล่งชุมชนการเดินทางสะดวกสบาย ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ก็ติดต่อกันเข้าไปได้นะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับตอนนี้ก็รีวิวดู บรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ สวยงามครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ร้างการเดินทางสะดวกสบายเหมาะปลูกบ้านทำสวนเอาไว้พักผ่อนบ้านพักอากาศ เอาไว้ชมวิวนะครับการเดินทางก็ไม่ไกลจากตัวเมืองไม่ไกลจากกรุงเทพ บรรยากาศสวยๆฟินๆกันเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ